Happy birthday to you น้ำหนึ่ง ขอให้จงเจริญขอให้หล่อขอให้ เย้
สวยค่ะ
ขอให้น้ำหนึ่งมีความสุขมากๆนะ แล้วก็ขอให้โปรเจกต์ Four Element ประสบความสำเร็จมากๆ happy happy รวยรวยๆครับ ขอให้ชีวิตราบรื่นครับชาว INFP ENFJ บ๊ายบาย
ปังไปด้วยกันจ้า
ดับไฟรักในตัวคุณ
Happy Birthday ให้กับน้องน้ำหนึ่งด้วยนะคะ ดีใจจังเลยเนาะวันเกิดอีกแล้วนะคะ ได้ทำบุญได้ทำกุศลเนาะแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจนะคะ อายุที่มากขึ้นก็ทำให้เราได้เติบโตขึ้น แข็งแกร่งมากขึ้นทุกข์มันอาจจะมากขึ้นเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่ายังไงก็เป็นกำลังใจนะ Happy birthday to you นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ สุขสมหวังทุกประการนะคะ ต้องการปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จอุปสรรคใดๆก็ขอให้ข้ามผ่านได้นะคะ ขอให้เป็นวันเกิดที่ทำให้หนูเนี่ยได้มีความเติบโตก้าวหน้าทางสติปัญญายิ่งขึ้นไปด้วยนะคะ Happy Birthday ค่ะ จุ๊บจุ๊บ
ถึงน้ำหนึ่งขอให้วันเกิดปีนี้เป็นวันเกิดที่ดีที่สุดเลยนะคะ ขอให้ท้องฟ้าสดใสเสมอ แล้วก็ขอให้ไม่แตกสลาย ขอให้มีรอยยิ้มในทุกวันเลย ขอให้มีแฟนคลับรักนี้ตลอดไปนะคะสู้ๆนะคะ
Happy Birthday นะคะพี่น้ำหนึ่งขอให้พี่น้ำหนึ่งมีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้พี่น้ำหนึ่งมีผลงานเยอะๆเมย์ก็จะเป็นกำลังใจแล้วก็จะรอชมผลงานของพี่น้ำหนึ่งขอให้พี่น้ำหนึ่งสวยวันสวยคืนมีแฟนคลับที่น่ารักแล้วก็รักพี่น้ำหนึ่งเยอะๆแบบนี้ไปตลอดค่ะ
สวัสดีค่ะ Happy Birthday นะคะ พี่น้ำหนึ่งขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาทุกอย่างเลย หนูก็จะรอติดตามส่วนรักอาคานีอยู่นะคะ ก็สู้ๆกับการถ่ายทำครับ แล้วก็ไว้เจอกันคิดถึงมากๆโอเค Happy Birthday
หนึ่งสองสามสุขสันต์วันเกิดนะคะพี่น้ำหนึ่งดีใจมากเลยที่วันนี้ได้มีโอกาสได้อวยพรพี่น้ำหนึ่งอีกครั้งก็มีความสุขเยอะๆนะคะ ขอให้วันเกิดปีนี้เนี่ยพี่น้ำหนึ่งสวยขึ้นประมาณหนึ่งแต่หล่อขึ้นเยอะๆเลย แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีคนที่รักรายล้อมรอบตัวแบบนี้เยอะๆเหมือนเดิมเลย แล้วก็ที่สำคัญขอให้พี่น้ำหนึ่งเนี่ยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้วอย่าลืมหนูนะคะ <laughs> ที่หนึ่งนะคะ ไว้มีโอกาสขอให้ในอนาคตเราได้ร่วมงานกันนะจ๊ะอีอีสาธุ อันนี้วันเกิดหนูวันเกิดพี่
สุขสันต์วันเกิด
พี่น้ำหนึ่ง ขอให้พี่น้ำหนึ่งมีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้พี่น้ำหนึ่งเนี่ยเป็นร่มโพร่มไทรของพวกเราไปนานๆนะคะอุ๊ย แล้วก็ขอให้ซีรีส์ของพี่น้ำหนึ่งเนี่ยปังๆมากๆเลยแล้วตาก็รอติดตามอยู่นะคะ แล้วก็ขอให้พี่น้ำหนึ่งเนี่ยร่ำรวยเงินทอง เงินไหลมาเทมา แล้วก็ระวังนอนตะแคงไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเงินมันจะไหลออกทางหูโอ้ยมันต้องรวยเบอร์นั้นเลยแหละขอให้พี่น้ำหนึ่งปังๆนะคะ แล้วตาก็เป็นกำลังใจให้พี่น้ำหนึ่งตลอดเลย แล้วก็ขอบคุณพี่น้ำหนึ่งเช่นกันที่เป็นกำลังใจให้ละตาเหมือนกันนะคะ รักมากๆเลย
Happy Birthday ค่ะสุดหล่อเอ้ยไม่ใช่สุดสวยค่ะ Happy Birthday นะคะพี่น้ำหนึ่งขอให้พี่น้ำหนึ่งมีความสุขมากๆนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะก็ขอให้งานซีรีส์ละครนะคะดังๆปังๆเลยนะคะน้องคนนี้ก็รอ support เสมอนะคะยังไงก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะคะ สุดหล่อ
Happy Birthday ค่ะเจเจพี่หมีพี่ milind ของทุกคนนะคะก็ขอให้มีความสุขมากๆขอให้เรามีเวลามาเจอกันบ้างนะคะอย่าลืมสติอย่าลืมนัดหนูไปทำกิจกรรมนะคะก็ขอให้พี่น้ำหนึ่งคิดสิ่งใดสมปรารถนาสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขตลอดเวลาและก็ตลอดไป รวยรวยรวยๆครับ
ฮัลโหล Happy birthday to you มีความสุขมากๆนะเพื่อน ขอบคุณมากๆเลยที่อยู่ เคียงข้างกันในทุกเมื่อเชื้อวันนะจ๊ะ <laughs> ไปเรื่อยไปเปื่อยเนาะขอให้วันเกิดปีนี้นะคะ มีความสุขมากๆ ขอให้เป็นปีของแกเลย ทุกอย่างงานเงินมาปังปังทุกอย่างเลิศไปหมดนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าดังแล้วก็อย่าลืมกันนะคะออนเองนี่เพื่อนเอง <laughs> จ้าแล้วก็ขอให้เป็นที่รักของทุกคนไปนานๆเลยนะจ๊ะร่างกายสุขภาพแข็งแรงด้วยอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะคิดถึงไว้ไปกินข้าวกันแล้วก็ขอบคุณมากๆที่อยู่เคียงข้างกันเสมอนะจ๊ะ
안녕하세요 ค่ะเพื่อน วันเกิดปีนี้เนี่ยก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ เรื่อง ที่ดีงานดีๆ เงินดีๆ ผู้คนดีๆ ความรักที่ดี ขอให้เป็นที่รักของทุกคน แล้วก็แข็งแรงทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจ ส่วนเรื่องงานเนี่ยก็ขอให้ซีรีส์นั้นปังๆ ราบรื่น ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปสำเร็จยิ่งขึ้นไปเลยนะ ก็จะเป็นกำลังใจแล้วก็คอย support ให้อยู่ตรงนี้เสมอครับ เปิ๊บปู Happy birthday
Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะ วันเกิดปีนี้ขอให้เป็นปีที่ดีแล้วก็เป็นปีที่น่ารักน่ารักของเพื่อนเลยนะ ขอให้เพื่อนถูกโอบกอดแล้วก็รายล้อมไปด้วยอะไรที่ใจดีอยู่เสมอ ทางนี้เป็นกำลังใจให้เสมอรู้ใช่ไหม ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ไม่ได้เป็นหมอ แต่ว่าเป็น เพื่อนที่เป็นหมอมากๆนะ รักนะจุ๊บจุ๊บ
Happy Birthday นะคะ รวยๆเฮงๆ ปังๆ สวยวันสวยคืนจ้า Happy Birthday น้ำหนึ่งมิน 2.9 ขวบ
Happy Birthday นะคะ ขอให้เป็น 29 ปีที่ดี กินข้าวให้อร่อยอร่อยแล้วก็อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะ เพราะว่าพี่น้ำหนึ่งมีคนเดียวในโลก